สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวพามาชมรถหล่อนะครับผม รถหล่อนะฮะ โซนจังหวัดจันทร์นะครับ ขายนะครับผม ขายนะฮะ ตัวนี้เป็น Isuzu FTR สองร้อยสี่สิบ นะครับ หกล้อขนาดใหญ่นะครับ ท่านใดที่อยากได้ลักษณะทรงแบบนี้นะครับผม แต่งจัดเต็มแบบนี้ก็ สนใจยังไงก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับผมมีหลายคันนะฮะ แต่สำหรับคันนี้นี่ติดจองมาแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าทางลูกพี่เขาเปิดราคาที่เท่าไหร่นะฮะ ยังไม่ได้สอบถามนะครับ สวยมากนะฮะ จัดหนักจัดเต็มก็ถือว่าแต่ง แต่ง ไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมพอประมาณนะครับ แต่ดูแล้วคือหล่อดุดันนะฮะ บางเลนหน้าเนี่ยบางฝุ่นหน้าเนี่ยเต็มนะครับผมเต็มนะฮะกันชนก็เป็นเลดหมดนะครับ กระจังหน้าก็เป็นเลดนะฮะสวยงามนะครับ ตัดกับสีเหลืองนะฮะ แหมมีมิชลินด้วย มีมีแบบนี้ขายไหม <laughs> สวยจัดนะฮะ ตัวนี้นี่กระบะประมาณสามเมตรแปดสิบนะครับ
ว่าไงคุณบอย
ครับ
ว่าไงครับหินเป็นไงบ้างเยอะไหม
เยอะอยู่ครับแต่ถม
จะเอาได้ป่ะ
เอาได้อยู่ครับ
เที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวไง
แต่ถมที่เขาเต็มก่อน
ตอนใหญ่ไปเอาละเอียดละเอียดสักเที่ยวสองเที่ยวไง
ก็มารับชมกันต่อเลยนะฮะ แม่สีนี่โดนใจวัยรุ่นจริงๆนะครับผม สีนี่สุดจัดนะฮะ ดูขากระจกหน้านะครับ โอ้แต่งพร้อมวิ่งนะครับผมท่านใดที่ได้ไปนี่คือ คือแบบพร้อมวิ่งเลยนะฮะ พร้อมวิ่งงานนะครับผม ยางก็
แต่งกันสวยไงสวยๆนะทำรถพ่วงเท่ๆนะ แต่งแบบนี้เลย
ยางก็ เป็นเรเดียนนะครับ
เอาสีเหลืองนะแบบ
วิ่งได้อยู่นะฮะ ยังยังยังใช้ได้อยู่นะครับ
ไม่เอาไว้งั้นเลยไว้เผื่อหลากนู่นหลากนี่เลย
นี่นะฮะทอมอยเตี๋ยว
สีเหลือง
สีท่อนะครับ แบตใหม่คัสซี่สวยนะครับผม คัสซี่สวยมากนะฮะ
อันนี้ใช้เสื้อ
โอ้คัสซี่ใหม่เลยดูว่า ไม่มีรอยสนิมไม่มีนั่นเลย ใหม่มากคัสซี่นะฮะ ก็ ขับทรงกระซีนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะฮะช่วงล่างก็เต็มนะครับ ช่วงล่างธรรมดาเนอะรถมือสองมันก็ต้องแบบพ่นสี เอออาจจะนั่นหน่อยแต่ว่า โดยรวมแล้วคือ เรามองจาก เอ่อ เบื้องต้นคือโอเคนะครับผมสภาพช่วงล่างครับทรงกระซี เครื่องเครื่องแห้งนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มเลย เครื่องไม่มีเยิ้มเลยเครื่องใหม่ อาจจะเลอะสีนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่าสีไม่มีเยิ้มเอ้ยสีไม่มีเยิ้ม เอ่อน้ำมันไม่เยิ้มนะครับ นี่นะฮะกระบะก็พ่นสีเหลือง พร้อมวิ่งนะครับผม ซื้อไปวิ่งงานได้เลยนะฮะ เหตุผลที่รถโซนจังหวัดจันทร์นะครับผมใช้เป็นยางใหญ่นะฮะเพราะว่า เอ่องาน คืองานรถยางใหญ่นี่คือมันจะ เอ่อรับงานได้ทุก รูปแบบทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่างานโหดหรือว่างานสบาย มันก็สู้ได้หมดนะครับ นี่เสานี่ก็ ตัดเป็นแผ่นเลสมาแปะนะฮะ โอ้สวยมากเลยนะ เงาเลยนะ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะ โอ้โหดูท้ายเนี่ยนะครับ ท้ายก็เสริมที่ดันตูดมาให้ด้วยนะครับ ทำที่ดันตูดมาให้ด้วย บางเลนเนี่ย ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผมใหญ่มากก็ รถดินเนาะ ใหญ่มากแต่งเกินไปก็มันก็เวลาถอยเวลาจม อาจจะเสียหายได้นะฮะตัวนี้ก็กำลังดีนะครับ
สั่งลูกอันนึงด้วย
กระบะพื้นกระบะก็ใหม่นะฮะ กว้างประมาณสองเมตรนะครับผมสองเมตรกว่าๆนะฮะ ยาวประมาณสามเมตรแปดนะครับ กระบะสวยมากนะครับท่านผู้ชมเหมาะ เหมาะกับการวิ่งดินนะครับผมวิ่งหินวิ่งทราย คือเหมาะกับงานทั่วไปนะครับบุกเบิก ไม่ว่างานหนักหรือว่างานสบายงานงานทั่วไปนะฮะ ทรงกระบะแบบนี้คือผมชอบตรงที่ว่า มันไม่หนักเกินไปแล้วก็ ไม่เบาเกินไปนะฮะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะฮะกำลังพอดี เวลาคนขับไมคโครตักดินมันก็จะตักสบายนะครับ มันไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ แล้วมันไม่แบกน้ำหนักรถเยอะนะฮะกระบะค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่งพร้อมวิ่งนะครับผมพร้อมนะ นี่นะฮะตัวขอบ ตัวกันไอหมากันถังน้ำมันนี่เป็นเลสอย่างสวยงามนะครับ
ไอ้ทอนอยู่แถวไหนวะ
ครับ
อยู่แถวไหน
เข้าไปทางโค้งใน โกเราอะครับ สามแยกเลี้ยวไปนิดเดียว
เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผม
รู้แล้วเลยไปกับเป็นเรา
ใช่ครับ
ให้มือสี่เลย
ภายในก็อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะแต่ว่าโอเคนะครับผมเอาไปขัดนิดหน่อยแต่ง
วัดแก่นไปหน่อยนึงสามแยกเลี้ยวซ้ายแล้วก็
ถู โอเคนะอยู่ครบหมด
เลี้ยวซ้ายไปประมาณสัก
นะครับ
ไม่กี่เมตรครับอยู่ขวามือเลย
ไดก็สองชั้นนะฮะ
โอ้ยรู้แล้วว่าแกะเลยว่าแกะนี่นี่เลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะ
โอ้
ครับ
โอ้สภาพภายในก็โอเคนะครับ มีแต่ลมน่าจะซื้อมายังไม่ติดนะฮะ โอเคเลยนะฮะ สวยนะครับ สวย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  สภาพโดยรวมสวยมากนะฮะ Isuzu FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ รถหกล้อขนาดใหญ่นะครับ
เล่นยังไงสวย
สวยไหมป๋าป๋าเอาไหมป๋า เดี๋ยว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 ดู
น้ำมันน้ำความร้อนไม่ขึ้นแต่มันดันออกความผัด ก็กระจายตาม
อืม
ก็ไปไล่เฉย เป็นเลยอ่ะหรือว่าไง
ก็ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับผมว่า ทรงแบบนี้นี่รถหกล้อใหญ่นี่มีอีกหลายคันนะครับที่จะปล่อยนะฮะ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์นะครับ สวยๆนะครับผมพร้อมใช้งานนะฮะ หกล้อใหญ่โซนจังหวัดจันทร์นะครับ FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับขากระจกมันจะยื่นออกมานะฮะ ตัวเก่าเนี่ยมันจะขากระจกมันจะติดอยู่กับ อ่าข้างประตูนะครับ สภาพโดยรวมก็โอเคนะฮะผ่านพร้อมใช้งาน นะครับ แต่งจัดเต็ม ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ